วิเคราะห์กีฬากับเฮียเหลียงวังนี้ว่าจะพาไปดูแบดมินตันมาเลเซียมาสเตอร์กัง ช่วงนี้ต้องตามเชียร์น้องเมย์หน่อย อีกำลังฟอร์มแรง นัดเนี้ยอีเจอกับ An Se Young อะว่าจะรอดูว่าอีจะไหวไหมหลังจากรายการก่องอ่ะ อีเพิ่งชนะเฉิงยู่เฟย คว้าแชมป์มาเลเซียโอเพ่งมากำลังใจอีดีตลอดนะ รายการเนี้ยก็ตีที่มาเลเมืองเลิมอ่ะ อีก็ชนะน้องทีมบุกสนัน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ชนะฟิเตรนี่ของอินโดนีเซียด้วย forehand cross court ลูกหยอดลูกตื้ออีมีครบ ช่วงนี้ยอมรับเลยว่าน้องเมย์อี top form จริงๆ อีเหนียวแน่นกว่าเดิมเยอะ อีไม่เสียแต้มง่ายๆ เหมือนช่วงสมัยที่อีฟอร์มตก แต่อ้วเตือนว่ากล่องนะ นัดเนี่ยเจอ An Se Young อ่ะประมาทไม่ได้นะ ไอเหล็กคนเนี้ยอีเล่นดีนะ แล้ววันไหนอีเล่นดีแล้วก็อีเจอใครก็ไล่แต่น้องเมย์โชคดีนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงเนี้ย An Se Young อ่ะ ร่างกายอีไม่ได้ฟิตเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าอีอ่ะมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน สังเกตได้เลยถ้าอีเล่นสามเซตเมื่อไหร่นะ ส่วนใหญ่อีจะแกว่งทุกทีอ่ะตอนเล่นเซตสาม สองรายการก่อนหน้านั้นนะ ที่อินโดนีเซียอีเจอเหอปิงเจียวก็แพ้หนึ่งต่อสองเซต รายการก่อนมาเลเซียโอเพ่นอีก็แพ้หันอยู่ของจีนไปหนึ่งต่อสองเซต คือสรุปเลยถ้าเล่นเซตสามเมื่อไหร่อ่ะอีค่อนข้างแกว่ง แล้วอีก็ยังเหล็กด้วยไง อีก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ คือพูดตรงๆนะว่าว่าถ้าเจอช่วงที่ An Se Young อ่ะอี top form น้องเมย์ลำบากแน่ๆ แต่ว่าช่วงเนี้ย An Se Young อ่ะอีแกว่งๆอยู่ แล้วน้องเมย์เนี่ยกำลังขาขึ้นอัวว่าสู้ไล่แต่พออัวไปดูแฮนดี้แคปที่มาเก๊ามาตกใจเลยอ่ะ An Se Young อ่ะอีต่อน้องเมย์ตั้งเจ็ดบันไดครึ่ง แบบนี้ไม่ต้องคิดมาก ถ้าคนดูแบดมินตันเป็นอ่ะ ยังไงก็รู้น้องเมย์อ่ะอีไม่แพ้หรอก หรือถ้าอีแพ้ก็แพ้ไม่ขาดอยู่แล้ว นัดนี้ถ้าใครพลาดคลิปอัวบอกเลยว่าพลาดทีเหล็กดีๆเลยนะ คลิปนี้อัวให้ห้าดาวเลย น้องเมย์รัชนกอินทนนท์จะชนะ An Se Young หรือถ้าแพ้อีก็แพ้ไม่ขาดเกินเจ็ดแต้มหรอก ยังไงใครเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องอัวไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดทีเหล็กดีๆของอัวกัง